ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สวนลุงนงนะครับผมทุเรียนทั้งสวนเนี่ยอายุประมาณ 3 ปีนะครับเดี๋ยวผมพามาดูครับว่าทุเรียนอายุประมาณ 3 ปีหน้าตาเป็นแบบไหนครับนะครับผมทุเรียน 3 ปีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ต้นไหนก็ได้นะคือใบใหญ่ใบเขียวใบเข้มนะครับผมใบรัดใบเดินดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมทุเรียนของใครเนี่ยนะครับอายุ1ปี2ปีนะครับ3ปีเนี่ยก่อนที่จะทำดอกทำลูกเนี่ยนะครับผมต้องการตัวช่วยนะครับให้เขาเติบโตดีนะครับผมใบเขียวใบเข้มใบแข็งแรงนะครับ รัดยอดดีนะครับผมนี่ เทพดินนะครับผมยาฟู่นะครับ เป็นตัวช่วยที่ดีแน่นอนนะครับบอกเลยนะครับบอกเลยนะครับ นะต้นไหนก็ได้ครับผมแล้วเห็นไหมครับสุขภาพต้นทุเรียนนี่คือ ดีนะครับดีมากสวยสดงดงามนะครับเดี๋ยวผมพาไปคุยกับลุงนงนะครับเจ้าของสวนนะครับแล้วก็เห็นว่า เพิ่งทำทุเรียนนะครับผมสวนนี้เป็นสวนแรกด้วยนะครับ นี่ โอ้โหใบสู้แสงจริงๆนะครับ ใบสวยแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห มันสวยอะไรขนาดนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปคุยกับลุงนงกันครับ โอเคครับลุงนงสวนนี้เนี่ยนะครับทุเรียนส่วนใหญ่อายุกี่ปีครับ
ส่วนใหญ่ก็3 ปีกว่าๆครับใช่ใช่
อันนี้คือต้น3ปีกว่าๆ นะครับผมนี่คือใบแบบนี้เลย
ครับครับ
ลุงนงครับเห็นว่าลุงนง ทำทุเรียนมานานยังครับพี่
ยังไม่เคยทำเลยครับเพิ่งมาปลูกนี่แหละสวนแรกครั้งแรกเลย
อัน นี้สวนแรกครั้งแรกนะครับผมแล้วเนี่ยใบอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
นะครับสำหรับทุเรียนที่กำลังเริ่มทำใบเริ่มบำรุงนะครับเริ่มเลี้ยงเนี่ยลุงนงใช้อะไรบ้างได้ใบแบบนี้เลยครับ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรก็มีเทพดิน
เทพดิน
ยาฟู่
ยาฟู่
ครับสองอย่าง
แล้วใบแบบนี้เนี่ยลุงมันดูแล้วไม่ค่อยมีมาลงแมลงมากวนนี่มีใช้ยาไหมครับ
ก็มีมั่งครับยา
ครับผมใช้
ก็ตอนไหนระบาดก็เราก็มาใส่เราก็มาผสมด้วย
คือพูดง่ายๆช่วงที่ยอดเริ่มมานะครับมันก็จะเรียกพวกมาลงแมลงมาเราก็ฉีดป้องกันไปหน่อย
ครับใช่ใช่ใช่ ครับใช่ <laughs> พวกยา
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ใช้
ครับผม
อ๋อคือพูดง่ายๆครับยาแมลงเรายังคงต้องใช้นะครับใช้เป็นช่วงๆเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับผมยอดอ่อนเนี่ยนะครับมันไม่สามารถเจริญเติบโตนะครับมาเป็น ใบอ่อนเพสลาดแล้วก็เป็นใบแก่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะสะสมอาหารแล้วก็เติบโตได้
ใช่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 
นะครับ แต่ทุกระยะนะครับผมเราดูแลด้วยเทพดินแล้วก็ยาฟู่
เออ ครับผม
โอ้
สองตัวเนี่ย <laughs> มีสองตัวเนี่ย
ใบแบบนี้เลยนะครับ เขียวเข้มนะครับแล้วก็จริงๆทั้งสวนเนี่ยต้นไหนก็ได้นะครับผมพิมพ์เดียวกันหมดเลยนะครับนี่เอาต้นนี้ต้นนี้ก็ได้นี่
เออ
พิมพ์เดียวกันหมดเลยครับทุกต้นนะครับ กลายเป็นว่าทุเรียนที่เขาว่าทำกันยากๆนี่ลุงนงว่ามันยังไงครับมันสรุปมันยากไหมครับเนี่ย
มันถ้าทำยากไหมเออ ผมว่ามันก็ไม่ยากนะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
ถ้ามันมีตัวช่วยดีๆ
ถ้ามีมีตัวเนี้ยพอมีตัวเนี้ยพอผมใช้ตัวนี้แหละผมก็ติดใจว่าเออมันทำไม่ยาก
ยาฟู่เทพดิน
ครับใช่ใช่
นะครับจบไม่ต้องใช้ ยาหลายตัว
ครับใช่มันไม่อันตรายกับตัวเราด้วย
ใช่ครับผมมันไม่ใช่เคมีเนาะ
เออมัน
นะครับ
มาถ้ามันมันแตกใบอ่อนแล้วก็ผสมยาเคมีมั่งเราก็นิดหน่อยเราไม่ต้องใส่เยอะ
นิดหน่อย เพื่อ ป้องกันมาลงแมลง
ใช่ใช่ใช่
ตัดวงจรแมลงไม่ให้มาวางไข่
ครับใช่ใช่
ไม่ให้มากินอาหารที่ใบแค่นั้นเอง
เออเออเออ
ที่เหลือปุ๊บเทพดินยาฟู่ดูแลให้หมด
ครับครับ
โอ้นะครับผมประมาณนี้เลยครับนี่ก็ต้น3 ปีกว่านะครับผมรุ่นเดียวกันหมดนะครับนี่แต่ว่าอย่างนี้ครับ
ปี 63เดือน น่าจะเป็นเดือนกรกฎา
ปี63เดือนกรกฎานะครับผมนี่ลุงนง
64 65 66
ยืนยันนะครับนี่ดอกมีรุ่
ก็ แค่3 ปีครึ่ง
นหางแย้
ให้สังเกตครับว่า หางแย้ที่ออกมาเนี่ยนะเวลาเกษตรกรเขาคัดแต่เขาจะคัดอันที่มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว แต่ที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีเลย มันตรงมาเป็นทรงหมดเลยเห็นไหม อันนี้ครับเป็นฤทธิ์เดชของ เทพเทอร่าเนี่ยทำให้เกษตรกรปวดหัวในเรื่องของการคัดดอก และที่สำคัญคือ นี่เลย นะครับ ใครที่บอกว่า กลัวในเรื่องของการแตกยอดแตกใบออกมากลางใบอ่อนออกมาแล้วดอกร่วงผลร่วง แล้วมันจะดอกมันจะร่วงนะเลยยิ่งบอกว่า
มีหางแย้จะร่วง
มีทั้งหางแย้มีทั้งดอกบานมีทั้งเขือพวงอย่างนี้แล้วยิ่งมะเขือพวงเยอะๆเนี่ยจะทำให้ดอกมันร่วงหมดเลยนะครับวันนี้พิสูจน์ได้เลยครับต้นนี้มีครบทั้งมะเขือพวงหางแย้รวมไปถึงดอกบานอยู่ด้านบนนี้ครับเต็มไปหมดเลยครับ ไม่มีอะไรร่วง เอามาพูดเอง
อย่างเงี้ย ไม่ใช่ผมยอนะผมว่ามันดีแล้วผมก็ว่ามันดี นะครับอย่างเงี้ยลองมาถ่ายดูสิเนี่ย ตอนเช้าเช้ามันจะแฉะใช่ไหม
ครับ
เออทุกวันนี้ไม่แฉะแล้ว ไม่แฉะแล้วครับทุกวันเนี้ย ดูตัวเนี้ย
แผลแห้ง
แผลมันแห้งมันมีแผล อย่างเงี้ยมันไม่แฉะแล้วทุกวันนี้ไม่ตอนนั้นผมยังไม่ขีดมันแฉะ